สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่รักทุกท่านครับ วันนี้นอกเหนือจากทุเรียนเล็กก็พามาชมทุเรียนใหญ่กันบ้างครับ ทุเรียนใหญ่ที่เป็นพันธุ์ดูไบนะครับ พันธุ์ที่ ไม่มีดอกไม่มีลูกครับปีนี้ครับ ปีนี้ค่อนข้างที่จะ ทำยากครับ ดินฟ้าอากาศควบคุมยากครับปีนี้ เดี๋ยวพาเดินชมครับ เรื่องใบไม่ต้องพูดถึงครับ ใบนี่ เยอะหนาแล้วก็ สวยที่สุดแล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือ ไม่มีดอกครับ ทำให้ออกดอกยากมากครับ เพราะว่าฝนไม่ทิ้งช่วงให้เลยนะครับ แต่ผมก็ ยังมีใจลุ้นๆยอดตัวนี้อยู่นะครับ ถ้ายอดนี้แก่ ฝนทิ้งช่วงก็อาจจะออกดอกมาให้เรา ได้ดูได้เห็นกันครับ ใบนี่เยอะ สุดๆครับ ไม่มีแสง เข้าภายในต้นได้เลยครับ ดูครับ ก็ไม่ถึงกับไม่มีลูกนะครับ ก็มีบ้าง ต้นละ10 ลูก 20 ลูก ครับ ดูใบนะครับ พาเดินชมเพลินๆครับเผื่อ เพื่อนๆที่ อยากจะทราบสูตรทำใบของทุเรียนใหญ่ อันนี้บอกได้ไม่มีกั๊กครับสูตรทำใบ เพราะว่า ปีนี้ทำใบไว้ อย่างสวยเลยครับ ไปเดินชมครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะติดเสียงวิทยุนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้เปิดวิทยุไว้ ไล่ กระรอกครับ ก็เมื่อเช้ามา ฉีดยาฆ่าแมลงไปครับ ฉีดลูกครับ
MCOT Radio Network 104.7
ไม่กล้าเดินเข้าใกล้ต้นเยอะนะครับ เพราะว่าฉีดยาฆ่าแมลงไว้ครับ
เพื่อนใกล้เพื่อนร่วมทาง
ปีนี้ก็ตัดแต่งกิ่งโหด ครับ ตัดแต่งแขนงก็โหดครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้ออกดอกครับ ผลที่ได้ก็คือ เป็นแขนงครับโดนฝนตลอด ฝนก็ไม่ทิ้งช่วงให้สักทีครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ก็ ไม่มีดอกครับ ใบสวยมากครับปีนี้ ดูครับ ดูแลใบไว้ให้ดีนะครับ เมื่อถึงเวลา ใบพร้อมอากาศพร้อม อาจจะมีดอกมา ให้ชมกันครับ พยายามอย่าทิ้งใบครับ ต้นที่มีลูกก็มีเยอะนะครับนู่น